อ่าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะเด้อวันนี้พ่อก็ยินวนค่ะ ช่อง สองย่าหลานพาทำพาเที่ยวนะคะ หลังจากที่ บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะค่ะพี่น้องจ้าหลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ วันนี้ยายนวลก็เลยพา มาอัปเดตเนาะค่ะพี่น้องหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ช่วงที่ยายนวลหายไปก็คือยายนวลบ่สบายค่ะพี่น้องจ้าคือเข้าโรงพยาบาล รักษาตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็เลยบ่ใครได้ ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามา อัปเดตหลังจากที่ ผ่าตัดไปแล้วเดือนหนึ่งมื้อนี้พอดีค่ะพี่น้องเดือนหนึ่งเพราะว่าผ่าวันที่ยี่สิบเนาะค่ะเนาะ ครบเดือนพอดีค่ะพี่น้องผ่าช่วง ช่วงบ่ายนี่แหละค่ะช่วงนี้แหละค่ะพี่น้องจ้าครบหนึ่งเดือนพอดีกำลังหัดเดินนะคะ ช่วงนี้ หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะพักฟื้นอยู่บ้าน ก็เลยบ่ทันได้ลงคลิปปานใดเนาะค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งว่า หลังจากที่เริ่มหัดย่างหัดเดินได้เนาะค่ะพี่น้องจ้าก็สิพา กันมาเฮ็ดอีหยังอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะว่าเฮ็ดอีหยังนี่แน่เนาะค่ะหลังจากย่างได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้า เห็นว่าก็ให้คุณป่า มา เฮ็ดหยังค่ะพี่น้องจ้าอันนี้คือ นานผักเนาะค่ะพี่น้องนานผักนี่ก้า อันนี้ยายนวลก้าผักเสียนเนาะค่ะพี่น้องผักเสียนไทยนะคะเด้อแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ มันเกิดอยู่สามสี่ต้นเนาะค่ะพี่น้องยายนวลก็เลยได้ มาไว้ขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะเบิ่งดูค่ะพี่น้อง บางทีอาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ อย่าว่ากันนะคะให้นวลก็เลยให้คุณป้า มาเฮ็ดเป็นนานเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิว่านค่ะ บ่แม่นสิว่านค่ะว่านเรียบร้อยแล้วรดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องรอแต่ว่าเขาสิเกิด ให้ซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ นี่ละค่ะก็หลังจากที่เริ่มแข็งแรงก็เริ่มลงมือเฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะ มาปลูกผักสวนครัวไว้แต่กินเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกอันละเล็กละน้อยค่ะพี่น้องจ้าปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะคะ อันนี้คือบักพริกในกระสอบเนาะค่ะเนาะพริกปลูกใส่กระสอบนะคะก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ปลูกพริกใส่กระสอบก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ปลูกไว้สี่ห้าต้นค่ะพี่น้องปลูกแต่ก้อนเข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะพี่น้อง กำลังสิเป็นหน่วยเป็นดอกค่ะพี่น้อง ไอ้ที่เป็นลูกแล้วก็มีนะคะ ส่วนมะเขือค่ะพี่น้องมะเขือปลูกไว้สามต้นก็ ออกดอกออกหน่วยแล้วค่ะพี่น้องเริ่มเห็นผลแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงที่ยายนวลบ่ได้อยู่นะคะเนาะช่วงที่ยายนวลบ่ได้อยู่ก็ให้ป้าเพิ่นมาหดให้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็เลยยังไม่นี่เท่าไหร่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะออกหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง สามต้นก็สองต้นสามต้นก็กินบ่หมดดอกพี่น้องจ้าเพราะว่าเราปลูกไว้แต่อยู่แต่กินเนาะค่ะเนาะบ่ได้ปลูกไว้ขาย นี่แหละค่ะพาอัปเดตหน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง กลับมาพริกก็สวยแล้วกำลังออกดอกค่ะพี่น้อง ส่วนสองต้นนั้นยังบ่ทันได้ออกเลยค่ะพี่น้อง ไม่รู้เป็นอะไรเป็นใบหยิกๆยายนวลยังไม่ได้รักษาเลยนี่ อันนี้ก็คือพลูคาวเนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้คือสะระแหน่ต้นนะคะสะระแหน่ต้นค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้จักมาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้คือสะระแหน่ต้นที่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ลักษณะก็สิคล้ายๆกันกับสะระแหน่ ที่เฮานี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่า สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หอมคือกันค่ะพี่น้องหอมคือกันค่ะ นี่ละจ้ายายนวลพามาอัปเดตเนาะค่ะเนาะอัปเดตหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะหลังจากบ่ได้ลงคลิปโดนเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะเด้อพี่ๆน้องๆเฮา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่ ทักทายให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณค่ะ พอกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ